ราศีมังกรถึงเวลาที่คุณจะตามหา partner คนรู้ใจไม่ว่าจะเป็นคู่หุ้นส่วนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันคือแฟนหรือคนทำธุรกิจร่วมกัน เวลาดีๆได้มาถึงแล้วครับ ติดตามรายละเอียดครับผม สวัสดีครับชาวราศีมังกรสู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดินนะครับอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์มารับใช้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะชาวแคปริคอนนะชาวราศีมังกรชาวราศีมังกรคุยกันไปที่ผ่านมาก็ถือว่า มีคุณภาพที่ดี นะครับในตำแหน่งดวงเนี่ยเอ่อเป็นตำแหน่งลาภของการเดินทางของพระราหูเราอยู่ลาภ ในการเดินทางของพระเสาร์ เราอยู่เบื้องหลังนะครับในการเดินทางของดาว พฤหัสบดีก็เราอยู่ในตำแหน่งที่การงานเจริญเติบโตถือว่า แคปริคอร์นมังกรเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ และก็จะไม่มีปัญหาอะไรยาวไปสักพักหนึ่งนะสักพักหนึ่ง แต่ตอนนี้มันมีเรื่องที่แทรกเข้ามาในดวงชั้นลึกนะดวงชั้นลึกเนี่ย ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าโหราศาสตร์อินเดียเปรียบเหมือนดอกบัว ชาร์ตที่เราคุยกันข้อมูลพื้นฐานที่เราคุยกันก็คือดอกบัวกลีบนอกสุด ซึ่งเป็นกลีบที่ใหญ่ที่สุดนะครับเรียกว่าภาพสรุปก็ได้แต่เมื่อนักโหราศาสตร์ต้องการรู้อะไรที่ละเอียดลึกๆขึ้นไปเนี่ย เขาก็จะทำให้บัวดอกนี้บานออก แล้วมีกลีบซ้อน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 กันข้างในปรากฏเด่นชัดใช่ไหมครับพร้อมทั้งเห็นเกสรอยู่ข้างใน ข้อมูลทั้งหมดในหลักโหราศาสตร์อินเดียเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ชั้นชุดข้อมูลนะครับ ผมเหลือบตาไปเห็นในชุดข้อมูลที่สิบเอ็ดชุดข้อมูลที่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นชุดข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับรายได้ นะผลกำไร ดอกเบี้ย หรือความมั่งคั่งร่ำรวยแบบที่เรานั้นทำงานมาแลกมาด้วยความเหนื่อยยากหรือ เราเอาเงินที่เราทำด้วยความเหนื่อยยากไปวางไว้ในตำแหน่งที่งอกเองได้นะไปลงทุนในหุ้นไปฝากธนาคารไว้มีดอกเบี้ยงอกขึ้นมานะครับหรือว่าเอาไปซื้อสินทรัพย์มั่นคงบางอย่างเช่นไปซื้อทองคำแท่งเก็บไว้ แล้วทองคำเผลอๆทำงานไปเพลินๆมันก็ขึ้นราคาขึ้นราคาขึ้นราคาอย่างเงี้ยนะครับนะตัวราคามูลค่ามันก็ขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือ division ที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องความมั่งคั่งก็คือ รุตรัมชา ไอตัวรุตรามชาเนี่ยข้อมูลที่สะท้อนกับชาวราศีมังกรมันเป็น double หมายความว่าอะไรครับดาวที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ดาวที่เกี่ยวข้องกับกำไรเนี่ย เข้าไปซ้อนทับกันสองรอบสองครั้งด้วยกันก็คืออันที่หนึ่งคือราศีมังกรเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่จะได้ลาภจากพระราหูอยู่แล้วจะได้ลาภจากพระเสาร์อยู่แล้วครั้งนี้พระเสาร์ก็มอบลาภให้อีกในรุตรามชาพระพุธก็มอบลาภให้อีกนะครับกระบวนการนี้จึงเรียกได้ว่าชาวราศีมังกรที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับสุขภาพของมนุษย์ชาวราศีมังกรที่ทำ อาชีพเกี่ยวข้องกับ relaxology เรื่องของการผ่อนคลายความตึงเครียดชาวราศีมังกรที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับ หลับสบายหลับลึก ตั้งแต่เครื่องนอนเตียงนอนฟูกที่นอนปลอกผ้าห่มหมอน ไปจนถึงยานอนหลับไปจนถึงผลิตภัณฑ์ช่วยให้หลับไปจนถึงกลิ่นหอมๆในห้องนอนอะไรก็ตามที่มันเป็น bedware อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการพักผ่อน อะไรที่เกี่ยวข้องกับการรีแลกซ์ชาวราศีมังกรที่ทำตรงนี้ จะ earning ดีมาก คนที่ไม่อยากทำงานอะไรเลยถ้ามีตังเหลือ และเป็นชาวราศีมังกรไปซื้อหุ้นโรงพยาบาลไว้ ไปซื้อหุ้นสถานประกอบการที่พักโรงแรม นะครับสปารีสอร์ทที่เขาเป็นหุ้นเปิดขาย ไปซื้อหุ้นที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ลงที่นอน คือตรงกับดวงช่วงนี้อย่างมากเพราะว่าตัวเรานั้นถ้าขี้เกียจทำงานก็ต้องไปเป็นเอาเงินไปโยน ไปเป็นหุ้นกับเขาแล้วก็ปล่อยมันโตนะฮะ ทีนี้ชาวราศีมังกรเนี่ยมันมีอีกจุดหนึ่งที่ได้ตังค์เหมือนกัน แล้วผมกำลังจะแนะนำให้พวกเราช่วยกันทำถ้าสนใจพักสักครู่ครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า หกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ ครับมีอีกสิ่งหนึ่งที่ได้สตังค์ใช้ดีเหมือนกันแล้วก็ work นะก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการทำความสะอาดมนุษย์ครับฟังให้ดีฮะอันนี้เป็นเทรนด์ใหม่ แนวใหม่ๆที่ไม่ค่อยมีปรากฏ ทุกครั้งที่เราเห็นว่ามันมีเยอะแล้วแล้วเรากำลังอยากทำจริงๆมันคือสายไปแล้วนะฮะอะไรใหม่ๆคุณต้องไม่เคยได้ยินและเพื่อนก็ไม่ค่อยได้ยินสังคมไม่ค่อยได้ยินและถ้าคุณสนใจทำเป็นชุดแรกๆมันคือการได้กิน Market Share ก่อนเพื่อน มันคือการทำแล้วรวยก่อนคนอื่นนะครับ การทำความสะอาดมนุษย์ตามอิทธิพลดวงดาวในรุตรัมชาและชาร์ตต่างๆ งานการทำความสะอาดมาแรงมากและชาวราศีมังกรจะทำได้ดีมากตามเกณฑ์ดวง มันมีเยอะมากในประเทศในโลกเราที่เกี่ยวข้องกับ cleaning การทำความสะอาด การทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ที่เรียกว่า Big Cleaning จ้างเขามา แปดพัน หมื่นหนึ่ง สองหมื่น แล้วแต่ขนาดบ้านเราจ้างเขามาทำ ถ้าบ้านเดี่ยวสัก สองหมื่น ทำแบบดีๆนะ อ่า อันนั้นก็มีทั่วๆไป แต่การทำความสะอาดมนุษย์ยังไม่เป็นที่นิยม ยังไม่มีแต่เริ่มมีการทำบ้าง อันนี้คืออะไร อธิบายให้ฟังครับ ทุกวันนี้ ที่เราอาบน้ำในทุกๆวันนี้ จริงๆแล้ว เรายังไม่สามารถทำความสะอาดตัวเรา ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ควรจะเป็นครับ เราทำความสะอาดตัวเราได้สะอาดจริงๆ ต่อเมื่อ เราอยู่ในชุดการอาบน้ำที่ ใหญ่พอสมควรและอาบนานพอสมควรครับ เช่นเราลงไปแช่ในอ่างอาบน้ำ เราลงไปเล่นน้ำที่มีกระแสน้ำไหลผ่าน เช่นเราไปเล่นน้ำตกนะเราไปเที่ยวน้ำตก เราไปเที่ยวทะเล เราลงไปเล่นน้ำสักครึ่งชั่วโมงนะน้ำที่ไหลผ่านกระแทกตัวเราเย็นฉ่ำ การคลีนการทำความสะอาด ในทุกๆจุดในร่างกาย จริงๆสะอาดจริงๆต้องเป็นธรรมชาติทำความสะอาดให้เราแบบนั้นครับ แต่เมื่อเรามาอาบน้ำในห้องน้ำของเรา ถ้าเราไม่ใช้เวลามากพอกับทุกๆส่วนของร่างกาย จริงๆแล้วเรายังอาบน้ำไม่สะอาดครับ แล้วมันก็นำไปสู่ ปัญหาหลายๆอย่างได้ สำหรับคนที่ มีอาการภูมิแพ้ สำหรับคนที่มีอาการทางผิวหนัง เรื่องเหล่านี้อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาในวัยที่เขายังอายุไม่เยอะครับ แต่เมื่อผ่านการเวลาไปเยอะๆ ถอยกลับไปมีผลงานวิจัยพูดถึงเรื่องนี้อยู่ครับว่าทุกวันนี้เรา ไม่สะอาด ห้องน้ำที่เราใช้ มีอนุภาคเล็กๆที่ยังเป็นเชื้อโรคกันอยู่เลยครับ เพราะฉะนั้นช่วงที่มีการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า เนี่ยแม้กระทั่งเราจะกดชักโครกเนี่ยทางสาธารณสุขทางคุณหมอยังบอกเลยว่า ต้องปิดฝา รองนั่งเนี่ยปิดก่อนแล้วค่อยกดใช่ไหมครับเพื่อมันมีความฟุ้งของเชื้อ ตัวเราเองเวลาเราอาบน้ำเนี่ยเราจะสามารถทำได้ดีในด้านหน้า จะมีไม่ไม่กี่ท่านที่ให้ความใส่ใจกับด้านหลัง นะครับแล้วในหลังของเราเนี่ย มันคือ ที่เที่ยวเล่นอันสมบูรณ์หลายอย่าง ที่นอนเองก็ยังมีตัวสไมต์คือตัวไรฝุ่นเป็นที่สิงอาศัย มีเชื้อราเกิดขึ้นในห้องนอนของเราครับ ในตู้เสื้อผ้าของห้องที่ไม่โดนแดดก็มี ไอ้สิ่งเหล่านี้ มันเทิร์นมาเป็นธุรกิจได้ ธุรกิจคลีนเชื้อโรค ในร่างในร่างกายมนุษย์ การอาบน้ำอย่างอย่างเป็นระบบระเบียบ เครื่องอาบน้ำฝักบัวอาบน้ำผลิตภัณฑ์อาบน้ำนะครับ น้ำยาอาบน้ำหรือการปรับปรุงห้องน้ำให้เหมาะสม นะอีกหน่อยห้องน้ำเราของเราจะไม่เหมือนเดิม เพื่อสุขอนามัยที่ ในที่ดีขึ้นในยุคสมัยที่กำลังจะมีโรคเยอะๆนะครับ กำลังจะมีการระบาดเยอะๆนี่ การอาบน้ำของเราจะเปลี่ยนไปนะ และจะทำอย่างไรให้เราอาบน้ำสะอาดโดยใช้น้ำเท่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิม มันจะเป็นโจทย์ใหม่ๆ และมันเป็นธุรกิจใหม่ๆสำหรับคนอยากรวย เก็บไปเป็นการบ้านนะ อันนี้เป็นเทรนด์ที่ผมไปศึกษาพบมาก็มาแชร์ให้ฟังก่อนเลยนะครับ เอาละชาวราศีมังกรนะ เกณฑ์ดวงจะพุ่งมากช่วงนี้ ถ้ามีโอกาสก็จัดไปนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะ แล้วก็กด subscribe คอมเมนต์คุยกัน เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ